สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอน ทำอุบะ แบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะมาสอนทำดอกข่าก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นดอกข่า แหลมนะคะ แล้วก็จะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกข่ากระดิ่งค่ะ เรามาเริ่มดอกข่าแหลมก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ระกำนะคะ ไม้ระกำก็คือไม้ที่เขาเอามาทำก้านธูปนะคะ คือยังไม่มีขี้ธูปนะคะ เรานำด้ายมาพันใส่ไม้ก่อน แล้วทีนี้เราจะตัดผ้าให้เป็น สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ เอามาม้วนให้เป็นกรวยค่ะ แล้วก็ เอามาสวมใส่ไม้ ระกำนะคะ ให้ตรงๆนะคะ เสร็จแล้วพันได้ค่ะ ให้รู้สึกว่าเขาแน่นสัก 4-5 รอบก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วม้วน มัด อันนี้ก็จะได้ยอดแหลมของเขาแล้วนะคะ พอมาทีนี้ชั้นที่1เราจะพับให้เขาเป็น แบบนี้นะคะ แล้วมาใส่ กับยอดเขา ลักษณะนี้ แล้วก็พัน สัก3รอบแล้วก็ มัดสัก2รอบก็ได้ค่ะ ชั้นที่1คือเอาอันนี้มาทาบกัน นะคะ ให้ระดับเท่ากันนะคะฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ม้วน มัด เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ พอชั้นที่2ก็จะใช้2กลีบค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ช่องนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเขาลงมานิดนึง ให้อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็ม้วน มัด ชั้นที่2อยู่นะคะ เราจะมาใส่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งนี้ เลื่อนเขาลงมานิดนึงใช้นิ้ว โป้งกับนิ้วชี้ฝั่งที่ถือได้นะคะประคองเขาค่ะ ให้กลีบเขา เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วชั้นที่3จะใช้4กลีบนะคะ วาง เห็นไหมคะอันนี้จะเป็น4มุมนะคะ1 2 3 4มุม จะเอามาทาบตรงมุมเนี่ยค่ะ ตรงช่วงมุมเนี่ยค่ะ เราจะทำแค่3ชั้นนะคะ นะคะอันนี้มุม1มุม2มุม3มุมที่4ใช้นิ้วโป้ง3นิ้วเนี่ยค่ะประคอง กดให้เขาเข้ามา กดให้กลีบที่ชั้นบนนะคะเข้ามา กดแล้วก็มัด เพราะว่าบางคนก็ทำ แล้วทำไมถึงไม่ชิด ไม่ชิดเพราะว่าเราอ่ะไม่พยายามใช้แบบนิ้วช่วย ให้เขากดให้เขาเข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ ประคองให้เขากดให้เขาเข้ามาค่ะ กดให้ชั้นบนเข้า จะยากนิดนึงนะคะดอกข่าแหลมแต่เขาก็จะมี ความงามของเขาอะความสวย ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็เดี๋ยวสอนอีกแบบหนึ่งค่ะ ชั้นที่3ก็จะใช้4กลีบนะคะทำ3ชั้นนะคะ ชั้นแรก2กลีบ ชั้นที่2ก็2กลีบ ชั้นที่3จะใช้4กลีบค่ะ อันนี้วางทาบมุมที่4แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตัด แล้วก็จะพันด้วยฟอร่าเทป ฟอร่าเทปใช้สีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้พอดีหาสีเขียวไม่เจอ เพราะว่าเวลาเราร้อย ตัว พวกขั้วชบากลีบเลี้ยงเข้าไปก็จะไม่เห็นแล้วค่ะ พันประมาณสัก3รอบนะคะ ได้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัด ตรงกลางนะคะ ตัดตรงกลาง ก็ถ้าทำอย่างนี้ก็ให้ระวังนิดนึง เดี๋ยวเขาจะเฉือนนิ้วเรา ค่อยๆนะคะ แต่ถ้าเรามีพวกพื้น ไม้พวกเขียงอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกข่าแบบนี้ ดอกข่าแหลมนะคะ ต่อไปถ้าใครบอกว่าดอกข่าแหลมยาก ก็จะมาทำดอกข่ากระดิ่ง อันนี้ง่ายเลยค่ะ เหมือนเดิม พันก่อน อันนี้จะเป็นกลีบ อัดนะคะ เป็นทรงดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นทรงกลีบกล้วยไม้นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะทำปิดก่อน ก็จะพับให้เป็นกระพุ้ง แบบนี้ค่ะ เอามาปิดส่วนตัวไม้ไว้ก่อนนะคะ ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ กลีบที่2พับยังไงก็ได้นะคะ เอาที่ถนัด เมื่อกี้ทำแบบ ชอบทำอะไรแปลกๆ แบบนี้ เอามาประกบกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ชั้นที่1ของเราเราจะประกบ3นะคะ ประมาณนี้ เราจะมัดตรงส่วนนี้นะคะ แบบนี้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กด ให้เขางุ้มเข้ามา ก็มัด 2 3 ม้วน มัด อีกรอบก็ได้ค่ะ มัดอีกรอบหนึ่ง เราจะใส่3กลีบก่อนนะคะ พยายามจับให้เขาได้3มุม ค่ะ พอได้ชั้นที่1แล้วนะคะ พอชั้นที่2เราจะใช้5กลีบก็ได้ค่ะ หรือ6กลีบก็ได้นะคะ คือให้เขาสับหว่างกัน ให้เขาสับหว่างกับกลีบที่1นะคะ ชั้นที่1นะคะ ที่2กลีบที่4ค่ะ กลีบที่5พยายามใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ดันเขาเข้านะคะ กลีบที่6อันนี้จะสาธิต6กลีบนะคะ จะได้ไม่ต้อง จะได้ง่ายๆค่ะ เพราะชั้นในก็3ชั้นนอกก็เลยใส่6ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัด แล้วก็พันด้วยฟอลาเทป แล้วก็ตัดตรงครึ่งเนี่ยค่ะ สำหรับมือใหม่ก็ฝึกเป็นดอกขากระดิ่งก่อนนะคะ เพราะอันนี้จะง่ายกว่าดอกขาแหลม เสร็จแล้วเราได้ดอกขาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำ ขั้วชบา จะมาทำขั้วชบาแบบนี้นะคะ เป็นผ้านะคะ ที่เราจะใช้ก็คือใช้เป็นขั้วพลาสติกแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้ขั้ว ชบาขั้วผ้าแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย นะคะ ขั้วชบาผ้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นกลีบแบบนี้นะคะ เราจะเอามาแปะ กับ ขั้วพลาสติกนะคะ ก็จะใช้ ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นก็ เอาขั้วชบาผ้าเสียบใส่ลงไปนะคะ พอตรงกลางเขาจะมีรู แล้วก็มาเริ่มเลยนะคะ ก็ใช้ ดอกคา ไม่ใช่ ใช้ ขั้วพลาสติก เสียบลงไปลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงกลีบ ขั้วชบาผ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะใช้ ปืนกาวช่วยติดนะคะ ก็คือ ทากาวลงไป เสร็จแล้วก็ แปะ แบบนี้นะคะ ไปทีละกลีบก็ได้ค่ะ แปะไปทีละกลีบนะคะ ถ้าเรายังไม่คล่องแล้วก็แปะไปทีละกลีบ พยายาม ดึงเขานะคะ ดึงเขาให้ตรงนี้เขาเรียบๆขึ้นมา ให้ชิดนะคะ ให้แนบเขาแนบกับขั้วพลาสติกเลย เราก็จะได้แบบนี้ มาอีกสักอันหนึ่ง นำขั้วพลาสติกมาเสียบใส่ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วดึงขั้วผ้าขึ้นมา เราจะติดใช้กาว ดึงเข้านิดนึงค่ะ ดึง กดแล้วก็ดึง รีดเขาขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมาก พอเราได้อุปกรณ์ครบ หนึ่งก็จะขาดไม่ได้ก็คือ กลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงเปลือกรักนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะ ที่อัดกลีบแล้ว ต่อไปเราก็จะมาร้อยอุบะกันเลยค่ะ เรามาเริ่มร้อยอุบะกันได้เลยนะคะ ก็อันนี้ดอกข่านะคะ เข็มแล้วก็พร้อมด้าย เสียบเข็มไปตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่เปลือกรัก ขั้วชบา แล้วก็ใส่ดอกรัก 4 ขนาดนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ขนาดเดียวก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะทำการไล่ระดับเขาให้เขาดูสวยงามขึ้นค่ะ ก็จะปิดท้ายด้วยหัวพุทธ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วตัดค่ะ เหลือด้ายไว้ เสียบเข้าด้านข้างนะคะ จะใช้ 4 ดอกหรือ 3 ดอก ก็ตามใจเราเลย ถ้าดึงยากก็ใช้ครีมช่วยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา มัด ใส่พานนะคะ หมุน1รอบ ดึงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะตัด ตรงด้ายออกนะคะ แล้วก็จะใช้กาวร้อน ติดนะคะ หยอดลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อให้เขาแน่นขึ้นกว่าเดิมค่ะ เขาจะได้ไม่หลุด